จรนั่นแหละ แต่สุดท้ายอ่ะเขาปิดจบด้วยอันนี้ถ้าพาราที่เรามีให้เลือกอย่างนี้ สุดท้ายเขาจะปิดจบด้วยอันนี้แม่ก็จะจำว่ามาร์คทองคำมันคือ มันทำไมมันมาปิดจบในคอร์สที่มันแพงอะไรเงี้ย เราก็ไปดูแล้วก็ไปคุยกันว่าอ๋อ มันข้อดีของมันคือมันช่วยในเรื่องกระตุ้นเซลล์ผิวที่มัน ล้าไปแล้วแก่ไปแล้วอ่ะให้กลับมา fresh ขึ้นมากลับมาฟื้นฟูได้อีก อันนี้ต้องลองนะคะไม่ได้ขายฝันไม่ได้ป้ายยาไม่ได้ฉีดยาแต่อย่างใด ให้เอาไปลองว่าแม่อุ้มพูดจริงไหมความขาวใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เหมือนได้ผิวเด็กขึ้นมาตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนุ่มเนียนขาวเต่งตึง คอยใช้ยาแล้วไม่เถ่าเต็มว่ายิ่งกว่าจรวดไปแล้ว สุดยอดจริงๆข่อยยังประทันไหลเลย เอาโอ้ข่อยท่านไหลมันอยู่กับเขาไปเบิ่งอยู่แต่ข่อยบ่รู้ว่าไม่เต็มสิท่านปันสิไหวปานนั้น ข่อย ถ่าอยู่ว่า สงสัยเขาจะกินข้าวต่อหลังเขาโทรมาบอกแล้วว่าเขาออกจากกาญจนบุรีตั้งแต่ 2 ทุ่มกว่า 3 ทุ่ม จิ้มได้เลยนะคะมาร์คทองคำของเรา นี่ ใช้ให้เห็นจริง คือแม่อุ้มกินจริงใช้จริงให้เห็นจริงหน้าจริงถ้าไม่มีกะคือเป็นคนที่หน้า perfect มากบอกเลย ถึงจะอายุปูนนี้เสียดายปล่อยให้กะขึ้นหนาแต่อายุ25แล้วก็ชะล่าใจเฉยขึ้นจุด1จุด2จุด3ไม่ดูแลค่ะไม่กันแดดไม่แบบ ถ้าเข้าไปก็คือไปเลเซอร์ได้นะมีความรู้สึกผิดๆว่า มีเพื่อนเล่าให้ฟังว่าโอ้ยมึงเลเซอร์ออกมันก็หาย วะเดี๋ยวมันขึ้นแล้วก็ไปพอไปปุ๊บหมอบอกโอ้ยเลเซอร์ไปอย่างแสบแดงแล้วเจ็บมากแล้วเขาก็ให้ยามาจิ้มอีก แล้วแดงแบบแสบเขาบอกเฮ้ยอย่าไป ตากแดดมากนะเลเซอร์เสร็จอีนี้ได้วันเดียวค่ะพรุ่งนี้ ไปหัวหินค่ะ คิดดูค่ะตอนนั้นกำลังหามกำลังสนุกสนานคนอายุ20กว่าๆเนาะ27 28อย่างเงี้ยกำลังแบบอุ้ยใส่ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำนี่ใส่ได้ทุกที่เดินหาดเดินอะไรก็เดินค่ะ ชอบ แล้วก็แบบเอาหน้าตัวเองไปสัมผัสแดด รู้ว่าทากันแดดอยู่แต่คุณทาไม่ถึงแน่นอนคุณเพิ่งเลเซอร์มา มันก็เพิ่มสิคะแดงขึ้นแดงขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำบ่อยๆออกรอบสมัยโน้นไม่ได้ไปไม่ได้ตีกอล์ฟแต่ว่าไปออกรอบ ตอนนั้นนะขออนุญาตพูดถึงป๊าป๊ายูกิตอนนั้นเราอยู่กับป๊าป๊ายูกิ เราก็ไปกับเขาเพราะว่าไม่ยังดอกไปหาจอบผัวตอนนั้นไปจอบว่าเขามีเด็กบัว เขาก็มี <laughs> ก็ไปจอบก็ไปนาถือแดดถือหยัง สมน้ำหนาได้หนาดำมากเขาได้เด็กเบิ่นสม แต่ตอนเนี้ยอยู่กับพี่ตุ้มสบายใจอย่างนี้อีหลีแล้วให้ความสบายใจเรื่องนี้แต่ปานนั้นก็มีคนมักน้ำข่อยพี่น้อง ข่อยก็ให้ออกงานมานั่งเฝ้าข่อยส้มบ่ ซุ่ม
ผู้ใดมักเดี๋ยวนี้โอ้ยว่าไปทั่ว ผัวเจ้าของวันสมหมู
มึงเอานั่นยัดเป้าไปโรงเรียนให้หยัง
ผัววันสมหมู
เดี๋ยว มีคนบอกถึงหมกหม่ำคู่ตุ่ม
โอ้ย
เอาหยังยัดไป
เนาะ
เวลาอยู่บ้านก็บ่เห็น หรือเวลาขี่มอไซค์ไปครับมอไซค์ดึงเป่าจริงจากของที่ใส่สิสาวๆค่อยกรีดน้ำทาง
โลไปทั่ว
กูได้ยินมาเนาะ
บ่มีดอกเว้ย
โรคหึงผัวกับเลิกกัน เมื่อวานไปประชุมมาแนะนำของข้างๆเรียบร้อยขอบคุณนะคะคุณเคชื่ออะไรอ่ะบอกชื่อแม่อุ้มหน่อยสิบอกดอกเจ้าหูจักซื้อแล้วเจ้าเอิญใส่ดู บอกใครเนี่ย ขอบคุณนะคะแม่บุ๋มขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแม่เดือนสวัสดีนะคะสวัสดีพี่เดือนค่ะ สวัสดีน้องๆนะคะพี่น้องๆ บอกเรื่องผัวและของขึ้นตัวเศร้าดอก คอยเจอแต่ยังสี่ ผู้หายไปนี้มีคนมักน้ำข่อย คอยเจอตั้งแต่รออะไรระดับลงมา มันกับมักน้ำกูคือเก่าผู้หายมันกับมักน้ำกูคือเก่ามันเป็นอย่างคือผู้ยิ่งมันหาผู้ใส่ยากแต่แบบ
อืม
ชนแก้วกับเพิ่งมาร์กหน้าอาบน้ำเสร็จโรงเรียนเปิดวันแรกต้องส่งหลานค่ะคนรอบข้างทักดูดีขึ้นโอ้ยพี่เพชรขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะนี่คือรีวิวที่จริงใจดูดีขึ้นสาวกอุ้มรักของเราตั้งแต่รูปร่าง กินกาแฟรูปร่างดี มาร์ก หน้าขาวใสเต่งตึงกระชับ รูมขนนี่คือกระชับเลยแม่อุ้มเป็นคนรูมขนกว้าง สวัสดีค่ะน้ำฝนพียูคนสวยจะเจอกันอีกไหมนี่แอปเปิลสวัสดีนะคะ พอจอเข้าใจมาหน่อยเร็ว ได้รับกาแฟแล้วกำลังดื่มเลยพี่สีชนแก้วค่ะเป็นยังไง ครั้งแรกที่ดื่มหรือว่า ดื่มกาแฟอุ้มรักมาสักพักแล้ว แม่อู66 ปีค่ะขออนุญาตเรียกแม่แล้วกันนะคะแม่อู สามารถเป็นแม่คอยได้ก็ต้องเรียกเพื่อนแม่แม่นบ่
ผู้ใด
66นี่บ่แม่นรุ่นยาเพิ่น
อ่า
ศูนย์ใดแม่
6602รุ่นแม่ข่อย
แม่เจ้า03
อืม เอาก็ไล่เลี่ยกันนะ
เป็นพี่แม่พ่อตุ้มอีกค่ะ ขออนุญาตเรียกแม่แล้วกันนะคะ
แม่ เป็นแม่
คุณแม่แม่อูแม่อู
อืม
ย่าข่อย65 ปี ลูกไผ่ม50
อืม แล้วก็มีย่าน้อยอีก
มีย่าหน่อยย่าหน่อยไรเลีย
ย่าน้อย51
รุ่นเดียวกันกับปู น้องปู
น้องไซหลาปู่
น้องไส้หลาปูหุ่นเดียวกับลูกไผ่
อายุ48คือกัน
กูเลยเมาลูกไผ่เฮียนนี่มาเฒ่าแม่มแท้
เฒ่าก็เฒ่าโพด มึงออกมาเฮ็ดแม่บ่
น้ำแถวบ้านท่วมบ่บ่ได้กลับบ้านเลยแหนม อุดร
คนคอคนว่ามึงเอาเมียมาเฮ็ดแม่บ่ เอา มันเว้าดูติ มันด่าข้อยติบ่บ่แม่นแนวนั้นดอก
มันเฒ่า
มันเฒ่า เออบ่เป็นหยัง เฒ่า
รุ่นเดียวกันกับปูน้องชายปูคนสุดท้อง แต่วันนี้ต้องเจ้าของต้องเอิ้นเขาปูได้บัดนี้
อืม
มีมเอาเจ้าหุ่นเดียวกันก็ข่อยสนอก
อืมเออบ่เป็นหยังดอกอย่าไปซีเรียส
แต่ว่าแม่อุ้มเป็นย่าเป็นยายแล้วนะลูกหลานมี ได้เบบีกันเยอะแล้ว ญาติพี่น้องข่อย เขาแต่เด็กน้อยแต่งงานแล้วเขาได้ลูกได้เต้ากันข่อยเป็นย่าเป็นยาเลยเด้ อุ้ยข่อยย่านข่อยตุยก่อนว่ะ50นี่ให้ข่อยได้หลานซะเนาะเถอะเอาไหนบ่เลยพี่อีกโดนอยู่ ข่อยย่านข่อยตุยก่อนว่ะทุกคนวางไหนในไหล
อืมแล้วแต่บุญแต่กรรม
ข่อยเห็นแม่ข่อยแล้วได้เห็นยุกีหน่อยๆนึง เราหายเราไม่อยากหนีจากหลานหลานก็น้อยอยู่59 ปีนะตายไหมแม่ข่อยนะ นุ่มผอมแล้วสวยมากขอบคุณนะคะเพราะแม่ค่อยอ่ะปล่อยให้ไขมันพอกตับนาน ก็เลยเป็นตับแข็ง อ้วนตับตรงกลางฉะนั้นไขมันตัวร้ายเราต้องเอาออกนะคะ ตัวช่วยอยู่ตรงนี้ มันเป็นตัวร้ายสำหรับเราเราต้องเอามันออกจากพุงเราไปนะคะ มันจะได้ไม่เป็นเหมือนที่ หมอเตือนเขาแล้วว่าถ้าว่าเอาพุงออกเป็นคือแม่ค่ะ50 กว่าๆนี่ขึ้นเรียบร้อยตุยเย่แท้ คอยก็ต้องรีบจัดการคอยพ่อแล้วค่ะ ทำเองกินเองนักเลงพอแล้วก็จ่อยเองแล้วก็ไม่ได้กินยาลดไขมันแล้วนะคะยินดีกับดิฉันหน่อยค่ะเย้ กาแฟอุ้มและคาปูชิโน่กาแฟอย่างที่ไม่ดีป่านั่นอุ้ยเบาแล้วก็เตะเขาโกเจ้าของ ไม่ดียังไงอ่ะไม่ดีต้องลองค่ะ ใครค่อยท้าเลยใครที่พุงใหญ่ๆพุงหลามเหลือไขมันเยอะๆมาลองค่ะ มาลองช้าๆอาจจะได้พาเล่มงามไม่ได้ไปเห็นผลพรวดพลาดหรอกแต่คุณจะรู้สึกว่ามันเบาสบายตัวขึ้นระบบทุกอย่างกลับมาเซ็ตตัวเป็นแบบเฟรชชี่ขึ้นมาเลย ขับถ่ายดีเหมือนระบบเผาผลาญเราทำงานดีขึ้น เหมือนมีกากอาหารเพิ่มมากขึ้นกินข้าวไปมันก็แบบไม่ไปสะสม กินของหวานไปก็ไม่ไปสะสมมันขับถ่ายออกมา เลิศ บอกเลยใครค่อยเคยอ้วนค่อยก็มาจ่อย พวกเจ้าก็เห็นอยู่สวัสดีนะคะส้มโอสวัสดีคุณหยงค่ะสวัสดีนะคะพี่ทัศนี เจ๊เพนแม่อุ้มจ่อยลง30ขั้น ลงมา ใช้เวลา9 เดือนอุ้ยนานจังแบรนด์อื่นก็ใช้แบบเดือนเดียว20 โล อันนั้นก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละยี่ห้อแล้วกันค่ะอันนั้นไม่เถียงแต่ว่าก็ดูว่าดูกันยาวๆว่าอันไหนมันจะยั่งยืนในการ ลดที่ยั่งยืนจริงๆใช้ ธรรมชาติในการบำบัดในการลดความอ้วนจริงๆอันนี้คือเราใช้มาแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าไม่มีทางโยโย่คุณลงมาแล้วไม่มีทางโยโย่ ดิฉันเคยโยโย่จนอืดสืดขึ้นไป80กว่า ก็นั่นแหละเพราะทดลองมาเยอะมาก ตั้งแต่ยา ใช้ ใจสั่นโมโหหลายกว่าเตือนกว่าเก่ายางสั่นบู อันนี้คาเฟอีนก็ต่ำใครที่ใจสั่นกินกาแฟแล้วกินไม่ได้ต้องลองเปิดใจลองคาปูชิโน่อุ้มรักคาปูชิโน่นะคะรสคาปูชิโน่โอ้ยเป็นตาอ้วนไปนารสคาปูชิโน่วันนี้แม่สู่ฟองครีมฟองนมมาสั่นแต่เราใช้ฟองนมจากพืช ไฟเบอร์ครีมนะคะ มันมีเทคนิคการทำอยู่นั่นแหละอธิบายเยอะไม่ได้ บอกได้คำเดียวว่าดีแล้วกันค่ะ ธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติบำบัดในร่างกายเรากินกาแฟยังไงให้สวยกินเลยค่ะ อยากหน้าสวยผิวดีก็คือต้องมาร์คทองคำเลย ตอนนี้เราเปิดโปรอยู่ที่จัดโปรฮาโลวีนมาสักพักหนึ่งแล้ว 3-4 วันแล้วยังมีเหลือต่อจาก490นะคะ1กล่อง1หลอดเนี่ยใช้ได้10กว่าครั้งเลยบอกเลย10ครั้งไม่อยู่ค่ะ10กว่าครั้งได้เยอะปริมาณที่เยอะอยู่ มาร์คสัปดาห์ละ3ครั้ง3เทื่อต่อสัปดาห์เด้อ3เทื่อต่ออาทิตย์นะแต่ภาษาบ้านเฮาเด้อ หนูผอมลงผู้บ่าว ทีว่าหนูไม่สวยเลยเอ้าเขาชอบอวบๆเหรอ ที่ไหนจันเจ้ากินกี่กระสอบผอมลงอ่ะเห็นไหมเราได้เป็นคนกดสั่งให้จันเจ้าเองแล้วส่งให้ญาติจันเจ้าเป็นคนส่งให้ที่ไหนดูไบเหรอ ใช่ไหม จันเจ้าอยู่ประเทศอะไร เขาชอบผู้หญิงดูผู้หญิงอวบๆเนาะแถวนั้นอ่ะ เนี่ยแต่ผู้ชายไทยเราจะชอบมองผู้หญิงหุ่นดีบอบบาง ชอบทนุถนอมผู้ชายยุโรปก็ชอบผู้หญิงบอบบางยุแบบหน้าตัวเล็กหน้าทนุถนอมอะไรเงี้ย มันเป็นตาอุ้มแหมผู้หญิงหนาลื่นตื้นมันเป็นตาแบบ ออกหนาออกแนวหนาแหมแปลกทำไมเขาชอบผู้หญิงอวบทางนั้นพ่อ <coughs> พ่อเยตุ่มกับมาผู้หญิงอวบ หาหนึ่งมาจากประเทศใด ถามเนี่ยเป็นคนไทยป่ะ คือมาผู้หญิงอวบ ค่อยจ่อยลงผัวก็ไม่ค่อย skinship นะ ผัวก็ไม่ค่อยสนใจเหมือนกัน ชอบหนาๆลื่นๆนะคะ ใช่ไหมหรือโกหกเฉยๆตอนนั้น สรุปชอบตอนไหนชอบตอนนี้หรือชอบตอนนั้น อ้วนเอาดีๆ ขายฝันให้ข่อยจะข่อยอ้วนไหมผัวก็ได้ เดี๋ยวมึงชอบตอนไหนกูถามเนี่ย
เดี๋ยวนี้คือกัน
เดี๋ยวนี้อวบป่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มักอวบ
บ่ได้อวบเลยตอนนี้
เจ้านะเจ้าจอย
เจ้ามักบ่
การลดลงอ่ะ
เขาชอบลดลงจริงๆผู้ชายที่ชอบผู้หญิงอวบจะไม่ชอบผู้หญิงหุ่นดี เพราะอะไรเป็นอกเป็นอกก็เอวเป็นเอวอยู่นะ เจ้าชอบขี้พ่นเหรอ โอ้ยพิสดารล้านแปดเอ้ย มักขี้โพพะนะ ไปหาที่อื่นค่ะ ไม่หาได้ที่นี่นะคะผู้หญิงที่กินอุ้มรักคุณจะไม่เห็นขี้พ่นค่ะ
ไม่ได้หา คนที่บอกเรื่องสิหาไม่ได้เลย ก็คือจำใจไป
จริงค่ะกินไปขับถ่าย 2-3 รอบดีจริงค่ะ
ก็คือจำใจแล้วก็แล้วจบ
เดี๋ยวนี้สวยจ้ะ เขาบอกเขาจำใจอยู่กับดิฉันค่ะเพราะดิฉันจ่อยลงเขาไม่ชอบผู้หญิงสไตล์นี้
แม่นจำใจมัก บ่ได้จำใจอยู่จำใจมัก มักสไตล์ บ่ได้เว้าเรื่องว่า
ชอบผู้หญิงที่เดินไปไหนก็โอ๊ยจูงข่อยแน่โอ๊ยดันดาข่อยขึ้นบันไดแน่สิบ่
โอ้ยบ่แม่นนั่นน่ะ บ่แม่นว่าฮ้วไปแล้วฮ้วงอันนั้นคนป่วยดอกเว้ย
<laughs> มันอ้วนนะกูขึ้นบันไดบ่ไหวเอง
โอ้ยบ่เกี่ยวดอกอ้วน
เดี๋ยวนี้ขึ้นลง3ชั้นอะทำงานบ้านแบบ
เออ
active แบบ alert แบบ
อวบสุขภาพดีก็มี
มันไม่มีหรอกคนอ้วนไหนจะสุขภาพดี
บ่ได้ว่าอ้วนอวบอวบ
อวบคืออะไร limit ของความอวบเล่าให้ฟังหน่อย
จะเปลี่ยนไปหาอ้วนอ้วนก็บ่อ้วนหลาย
ก็มันข้อเข่าไม่ได้แล้วไอ้บ้า
บ่ได้ละ
นี่แหละปัญหาของค่อยที่ค่อยหลงเชื่อผัวเราอย่าไปหาเชื่อผู้ชายบ้าๆพวกนี้นะคะที่มันบอกว่าชอบผู้หญิงอวบแล้วเราก็ไปกินกินกินให้ตัวเองอวบเพราะมัน
สเปกไผสเปกมัน
เราจะต้องหุ่นดีให้ผู้ชายคนอื่นมอง
อืม
แล้วมันจะรู้สึกว่าเรามีค่า
อ๋อ
จริงๆเราต้องหุ่นดีให้ผู้ชายคนอื่นมองอย่าให้มันมองค่ะไอ้นี่คือของตายของเราเราคิดอย่างนี้
ข้อยสิบอก เจ้าน่ะคือผู้
แม่มาร์กหน้าได้3มือผัวบอกว่าหน้าใสทาครีมแล้วฉ่ำ แม่เลิศนี่คือประสบความสำเร็จหน้าใสจริง
ข้อยสิบอก เจ้าน่ะเป็นผู้หญิงมีค่าตลอด
สวัสดีค่ะแม่อุ้มใส่บาตรเรียบร้อยชงกาแฟดื่มสาธุด้วยนะคะขอบคุณนะคะสาวกอุ้มรักสวยและใจบุญด้วยขอบคุณค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้สวย มีคาอยู่แล้ว
ถูก
คานั่นคานี่คาน้ำคาไฟคา บ้าน
ทุกอย่าง คันออกไปหน้ากับมี
บ้านก็ต้องผ่อนรถก็ต้อง ใช้น้ำมัน
คันออกไปหน้ากับมีค่าเด้อ จักค่าเหลืองจักค่าแดง ข่อยจัดการมา
บ่เคยได้กินเลยปลูกอหย่างบ่ให้ได้กินกล้วยกูก็ไม่ได้กิน
ปลูกไว้ เจ้าบ่เมื่อแล้ว
บอกเขาส่งใส่ฉลอมมา
โอ้ยอย่าส่งมาเลยเป็นแต่อยากหัว
ส่งมาให้คุณผู้หญิงที่กรุงเทพที่ใส่ฉลอมมาเหมือนโบราณ
เพราะว่าน้องดาวเขาเป็นลูกสาวกก
ไม่ยอมกลับบ้านหนองใหญ่เลยใช่ไหม
เขาเรียนจบม.6 แล้วมาอยู่สายไหม
อีหลีแม่ผู้ชายบอกกินเถอะอ้วนก็รักล่าสุด105 โลเห็นไหมเราต้องจ่อยนะแหม่มนะ มันโกหกเราไอ้พวกเนี้ยพอไปเห็นผู้หญิงหุ่นดีมันก็มอง
บ้านนี้เป็นจั่งใดบัดนี้ เพิ่นลดไป เพิ่นลงไป
ลดลงมาจากเราโอ้ยน้ำมันขาตะไคร้พ่อ น้ำมันขาตะไคร้ มีขา
เว้าอีสานเดี๋ยวบอกให้
นี่แม่มาร์กหน้าได้ครึ่งชั่วโมงหรือยังเนี่ย 7:30เดี๋ยว8:00แม่จะลงไลฟ์จิ้มเลยนะคะจิ้มเลยก็จะไปหาทำงานบ้านจะไปนู่นนี่นั่น รีดพุงรีดผ้าโอ้ยชีวิต
คนคือเบิ่งเจ้าหน่อยซะ โอ้ตนเด้อตนเด้อบ่แม่นตื่นจั่งใดมื้อเฮ็ดงานน่ะ
เขายังไม่ตื่นเขายังไม่ตื่น
สิมาตื่นจั่งใดสิตื่นบ่ายพุ่นติ
วินาทีรีบเร่งเขาจะดูนู่นประมาณ9:00 10:00ค่อยเคยเข้า9:00 10:00สวัสดีน้องแซมค่ะ สวัสดีแม่บางออนสวัสดีนะคะ
บ่อยากโทรหา
สวัสดีพี่นกนะคะ สวัสดีนะคะแนนนี่
เอื่อยพี่นวลนุ้ย
ใส่
แนนนี่ใช่เหรอ
แม่พะเยาเมื่อกี้มันขึ้นมาพี่บุษบา ตาไม่ดียังเลยมาเถียงค่อย
ลอยแต่มันลอยกันคือ
มันลอยขึ้นสวัสดีอ้อค่ะสวัสดีน้องเอิร์ธค่ะ
บ่ NAUY พิมพ์มาใหม่นะสวัสดีค่ะจังซี่ก็ได้ เพราะว่า NAUY หน่วย แม่นชื่อหน่วย เพิ่นสิชื่ออำนวยนะ
อันนี้อ่านอันนี้ฟังด้วยเนี่ย
ใส่
สวัสดีพี่เล็กค่ะ ดูเหลือ75 โลเอาหนูไปถ่ายพรีเซนเตอร์หน่อยเด้อป้าจาก 105เดี๋ยว
ป๊าด อีหลีเนี่ย
แม่มเธอ
มีรูปเก่าวะ
ถ่ายรูป before and after ลงในนั้นให้พี่หน่อย
ป๊าดโถ่
เธอจะได้รับของขวัญจากพี่
ป๊าดโอ้ขนชิงลุกเลยว่ะ อีหลีนี่เนี่ย
จริงแล้วใส่เสื้อผ้าให้ดูเลยว่าไซส์จากไหนมาไหนจาก105หรือ75ป้าดแหม่มเธอลงคักอยู่เด้เธอลงหลายกว่าพี่
ป๊าดโถ่ ลงแล้วเนาะ
แล้วพี่จะแบบรีวิวเธอฉ่ำเลย
ป๊าดโถ่
ใครประสบความสำเร็จแบบนี้รีวิวลงที่บ้านฟ้า
พูดเลย
YKK ให้หน่อยนะคะ
นี่บ่น้องฮันนี่นี่บ่
ใช่น้องแหม่มขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะตุนไวเดอร์ตุนไวเดอร์มาร์กนะคะมีเหลือแค่500บ้านเอง
ตรงนั้นคือ